สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่าย เอ เอ ไนน์ Win เนาะครับเนาะเอามาพี่น้องให้มาเล่นเกมนังอยู่นะครับผมนะเป็นเกมนังอยู่นะครับผมนะก็มาได้ทุนที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับเนาะมาขอจัด spin ที่ bet หนึ่งร้อยนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย ลุยครับผม step ใคร step มันนะครับผมนะ <laughs> อีเหลีย step การเล่นของแต่ละคนบ่คือกันนะครับ ข่อยมัก step นี้นะครับ เปิดมานี่วัดใจกันไปก่อนเลยนะครับผมนะแต่ถ้าไม่แตกในก็บัดบิดเอาเองนะครับ ปัดสัญลักษณ์กากออกไปดอกนี้ว่ายังไงนะครับโอ้ยได้อยู่ครับผมสวยงามไปหนึ่งทีนะครับเนาะ ว้ายได้แต่บังหน่อยๆแต่ขอบังยังไงนะนะ ขอเต็มหน้าหน่อยนะ <laughs> เต็มหน้าก็เต็มเคียงนะครับ ต้องลุ้นธงนะครับเกมหนังอยู่นะครับผมนะลุ้นให้ธงมาเยอะๆนะครับ มาแล้วมาแล้วเออ ต้องให้ธงมาเยอะๆนะครับ เอาละมานี้ปัดสัญลักษณ์กากๆออกไปนะครับผมนะเรียบร้อยพอดอกนี้ก็อื้อไปหนึ่งทีนะครับสวยมีต่อปะโอ้ยบังไงครับพี่น้องเอ้ยเอ็มเขียครับผมสวยพี่สวย สวยพี่น้องเอ้ยบังนี่นะครับเนาะรางวัลระดับซูเปอร์ไปหนึ่งทีนะครับสวย สวยงามปานแต่งนะครับ เอ้ยบังดีได้อยู่ได้อยู่อื้อไปหนึ่งทีสวย อืม โอเคธงมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย ธงมาแล้วมังแล้วนะครับผมนะ จังหวะนี้ก็เป็นธงสุ่มวายนะครับสุ่มวายมาหนึ่งทีนะครับดอกนี้ว่ายังไงเต็มเคียงไม่เต็มเคียงโอ้ยได้น้อยนึงครับพี่น้องเอ้ยได้น้อยนึงก็เอานะครับ <laughs> น้อยนึงก็เอานะครับ เออ โอ้ตอนนี้ก็พอมีกำไรอยู่นะครับ พอได้ถูๆไถๆไปสแล้วนะครับผมนะโอเคธงมาสวยครับผม ธงปัดสัญลักษณ์กากๆออกไปนะครับปัดสัญลักษณ์กากๆงูๆออกไปให้หมดเลยนะครับเอาแล้วไงดอกนี้โอ้ยบ่ได้อย่างนี้นะครับเอาถุงมาตัวได้อยู่ ปัดออกไปดอกนี้ว่ายังไงเต็มเคียงไม่เต็มเคียงนะครับผมนะเออได้อยู่ ไปหนึ่งที พอได้ลิ้มพอได้ลิ้มครับผมเออไปหนึ่งทีมีตัววะ เบิดแล้วครับผม <laughs> โอเคถือว่าเปิดมาได้ด้วยดีนะครับผมนะก็แตกมาเท่าไหร่ แตกมา แปดพันสี่ร้อย เลยนะครับมาจัดต่อเลยละกันนะครับผมนะลุยครับผม รออุ้ย scatter หลายท่านละพี่น้องเลย รอบที่แล้วเขาก็ได้กำไรมาเก้าร้อยสิบห้าเนาะครับเนาะก็พอได้เล็มอยู่ได้ล่ะ <laughs> อืม อืม ดนอุ้ยบางนี่พี่น้องเอ้ยบ่มีคูณครับผม ก็โดนๆที่ได้เข้ามาเล่นเทื่อนึงนะครับผมนะเกมนั่งอยู่นะครับ ก็เป็นเกมที่ดีอยู่นะครับผมนะ เป็นเกมที่โอเค อีกเกมนึงเลยนะครับ เป็นเกมสไตล์ combo นะครับผมถนัดเกม combo อยู่แล้วนะครับ อาธงสุ่มวายมาหนึ่งทีนะครับผมนะจังหวะนี้ปัดวายมาหนึ่งทีดอกนี้แตกไม่แตกนะครับผมนะขอสวยๆงามๆเอ้าเอ็มเกี่ยวกับผมสวยพี่สวย ต่อบอ เท่านี้ <laughs> ได้เท่านี้ โอ้ย เอาธงปัดสัญลักษณ์งูงูออกไปนะครับปัดสัญลักษณ์งูงูออกไปนะครับจังหวะนี้แตกไม่แตกนะครับขอสวยๆงามๆโอ้โหบังหน่อยเกินพูด เฮ้ยสวยสวยสวย ไปหนึ่งทีนะครับมีต่อปะ มีต่อครับผมเอาแล้วไงดอกนี้ก็เต็มเกียร์ครับผมสวยสวยคอมโบต่อเนื่องครับผมต่อเนื่องก็เต็มเกียร์ครับผม ต่อเนื่องไปหนึ่งทีว้ายบางทีก็เต็มเกียร์ครับผม มีต่อปะผมบางไงอีกแล้วนะครับผมนะ ระดับซูเปอร์ไปหนึ่งทีนะครับเนาะหมื่นเอ็ดไปเลยนะครับผมนะ เหลือมาอีกแล้วครับผม <laughs> ที่เหลือกำไรเน้นๆแล้วนะครับผมนะบอกเลยนะครับ อะไรมาก็เต็มเคียงโอ้ยบ่ได้ครับผมเนาะยังดีที่ได้ธงมาอีกนะครับ <coughs> โอ้ยบางนี้ก็ ไปหนึ่งทีมีต่อปะ เออได้อยู่ครับผม ไปหนึ่งทีนะครับสวย อืม หมื่นสี่ไปแล้วครับผมตอนนี้ โอ้ยบอกแล้วว่าไม่ใช่ธรรมดานะครับผมนะบ่แม่นขี่ขี่นี่ <laughs> ปัดไปดอกนี้ว่ายังไงนะครับผมนะมีต่อไหมเอ่ยโอ้ยบ่ได้อย่างเลยนะครับ ห้วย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  free spin อีหลีตัวนี่แม่บ่ได้อย่างเลยนะครับ เอาจังหวะนี้สุ่มวายมานะครับผมนะขอสวยๆงามๆปังๆไปหนึ่งทีนะครับมาเร็วเอ๋เขียงกระบอมดีสวย ซ้ำเนี่ย <laughs> บ่มีตอนอย่างเลยครับพี่น้องเอ้ย อุ้ยบางนี่อู้บ่มีคูณครับผมบางนี่เสียดายคูณอีหลีเด้อถ้ามีสักคูณสิบเข้าไปเดี๋ยวเว้ยผวาเลยนะครับผมนะ โอเคจบเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย รอบนี้ก็จบหมื่นห้าหวานเจี๊ยบไปเลยนะครับผมนะครับผมก็ไม่ไปต่อแล้วกันนะครับผมนะก็ขอเศร้าๆไปว่าพอเลยแล้วกันนะครับผมนะแตกหมื่นหกตอดตอดเตี้ยเตี้ยไปหลายหลายหลายรอบมันก็ได้หลายอยู่ <laughs> โอเคครับผมแตกแล้วไงฟ้าวหนีนะครับผมนะฝืนเล่นต่อไปอาจสิเบิดดากก็เป็นไปได้นะครับเนาะ อีหยังก็เกิดขึ้นได้ครับผมกับคำว่าซีรอสนะครับผมนะไปครับผมไปหาเหรียญโลมาม่าดีกว่าไปเจอกันช่อง วี หนึ่งครับผมไป